ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติอพวชนะครับซึ่งร่วมกับองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือไทย พี บี เอส ได้จัดเวทีเปิดพื้นที่เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและผู้สนใจได้พัฒนาทักษะในด้านการสื่อสารวิทยาศาสตร์ผ่านภาพยนตร์สั้นในโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ปีที่ห้าด้วยการนำหลักการของ Science Around Us หรือวิทยาศาสตร์รอบตัวถ่ายทอดออกมาภายใต้แนวคิดที่ว่า Change มุมมองวิทย์ชีวิตเปลี่ยนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมุมมองในเรื่องศิลปะและวิทยาศาสตร์ที่เป็นของคู่กันรวมถึงเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาตลอดจนประชาชนคนไทยทุกคนให้หันมาสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์มากขึ้น นายสุวรงค์วงศ์สิริรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช เปิดเผยว่าโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ปีที่ห้าเป็นการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องและเปิดกว้างให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจในการทำหนังสั้นได้มีโอกาสแสดงความสามารถโดยนำความรู้พื้นฐานและมุมมองทางวิทยาศาสตร์ถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสั้นวิทยาศาสตร์ได้โดยปีนี้มีทุนการศึกษาและกิจกรรมต่างๆรวมไปถึงของรางวัลมากมาย
ระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็ประชาชนทั่วไปมี สาม ระดับเนี่ย ได้นำความคิดนะครับในเรื่องของการ วิทยาศาสตร์ที่อยู่รอบตัวเรามาพัฒนาเป็นภาพยนตร์สั้นความยาวประมาณ สิบ นาทีนะครับ โดยธีมปีนี้จะเป็นธีมที่เราเรียกว่า change นะครับ change เนี่ยเป็นธีมที่สำคัญ เพราะว่า ประเทศไทยเองก็มีนโยบายไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปีนะครับ ต้องการให้คนไทยเนี่ยเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
รองศาสตราจารย์ดรวิลาสินีพิพิธกุลผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือไทย พี บี เอส เผยว่าคนไทยทุกคนสามารถเรียนรู้และสร้างสรรค์พลังในการสื่อสารวิทยาศาสตร์ผ่านการผลิตภาพยนตร์หนังสั้นวิทยาศาสตร์ได้เพราะศาสตร์และศิลป์เป็นของคู่กันซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่ทุกคนนั้นสามารถคิดและสร้างสรรค์ได้ง่ายเป็นการถ่ายทอดเผยแพร่เรื่องราวความรู้จินตนาการแห่งความเป็นวิทยาศาสตร์ผ่านสื่อศิลปะโดยผลงานของผู้ที่รับรางวัลชนะเลิศทุกประเภทจะได้เผยแพร่และออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส และสื่อออนไลน์ต่างๆด้วยครับ
ทักษะสำคัญจากนี้ไปในยุคที่เรียกว่าโลกปั่นป่วนพลิกผันเนี่ยเรายิ่งต้องพยายามคิดในเชิงวิทยาศาสตร์ให้มาก แต่การทำเป็นภาพยนตร์เนี่ยก็จะทำให้เห็นว่า มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าใช้จินตนาการแล้วก็น่าดูน่าชมแบบนี้ค่ะอันนี้น่าจะมีผู้สมัครมากขึ้นจากปีที่ผ่านมานะคะปีที่ผ่านๆมาสี่ครั้งเนี่ยมีคนสมัครเป็นร้อยปีนี้น่าจะมากขึ้นเพราะว่ารางวัลที่จัดสรรให้เนี่ยก็เรียกว่าน่าสนใจ นะคะโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็จะได้ไปศึกษาดูงาน
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นอกจากจะมีการแถลงข่าวแล้วนะคะ
เกี่ยวกับ
ยังมีการเปิดเวทีพูดคุย mini talk กับกูรูคนดังในหัวข้อ หนังสั้นวิทย์คุณทำได้แค่เปลี่ยนมุมคิด โดยคุณโหน่งวงธนงชัยนรงค์สิงห์ผู้ก่อตั้งนิตยสาร A Day และ The Standard คุณชัญญาแมคคอรี นักแสดงหญิงเจ้าของรางวัล Best Leading Female จากซีรีส์เรื่อง The Deadline ในงาน twenty-four ASEAN Television Award คุณออสบัณฑิตทองดี เลขาธิการสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย และคุณชนินสุริยกุล ณ อยุธยา หัวหน้ากองสื่อสารวิทยาศาสตร์ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเดินสายโรดโชว์ไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วทุกภาค ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เพื่อเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการทั่วประเทศอีกทั้งยังมีการจัดเวิร์กช็อปให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าที่เข้าร่วมในโครงการกับการอบรมกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นจำนวน สิบห้า ทีมด้วยกัน ร่วมกับผู้กำกับมืออาชีพ ห้า ท่านก็คือคุณเชิดพงษ์เหล่ายนต์ ผู้กำกับหนังสารคดีคุณภาพทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส อดีตผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องมนรักทรานซิสเตอร์ปี สองพันหนึ่ง คุณวิชพันธ์โกจิ๋ว หนึ่งในผู้กำกับภาพยนตร์ร้อยล้านอย่างภาพยนตร์ที่ชื่อว่าแฟนฉัน และกรรมการผู้จัดการบริษัท จี ที เอช On Air จำกัด คุณชาญชัยสวัสดิ์วิชัยกุล ผู้กำกับละครทางช่องเจ็ดสี และซีรีส์ละครเด็กทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส คุณบุญยฤทธิ์เวียงนนท์ ผู้กำกับรุ่นใหม่และโปรดิวเซอร์และนักแสดงที่เคยผ่านเวทีภาพยนตร์ระดับโลกที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสรวมไปถึงคุณบัณฑิตทองดี ผู้กำกับและนักเขียนบทผู้สร้างภาพยนตร์ รวมไปถึงเลขาธิการสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยด้วยค่ะ
ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะแบ่งการประกวดออกเป็นทั้งหมด สาม ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับ ประเภทแรกคือประเภทมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าเทียบเท่า ส่วนประเภทที่สองนะครับคือประเภทอุดมศึกษาหรือว่าเทียบเท่าอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี และประเภทสุดท้ายประเภทที่สามคือประเภทประชาชนโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมหรือว่าผู้ที่สนใจนั้นสามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ซึ่งผู้ที่ชนะเลิศนั้นก็ย้ำอีกครั้งเรื่องของเงินรางวัลนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษกรณีการทัศนศึกษาที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ รวมแล้วรางวัลมูลค่ามีทั้งสิ้นกว่า เจ็ดแสน บาทนะครับ ติดตามเพิ่มเติมผ่านทางเพจ Facebook Short Science Film นะครับ